สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะปล่อยของรักของหวงอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เห็นใน คลิปเนี่ย หลายท่านอาจจะว้าวหลายท่านก็อาจจะ แปลกว่ามันคือสกูตเตอร์อะไร รูปทรงเหลี่ยมๆ แปลกๆ แต่ก็คุ้นตาดีนะครับ คันนี้เป็น Honda Fusion หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Helix นะครับ Helix เนี่ยเป็นชื่อที่อ่า เรียกใช้ในทางยุโรปนะครับ ในเอเชียก็จะใช้ชื่อว่า Fusion นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ แล้วก็ อ่า เป็นรถยุค เก้าสิบ นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถยุค เก้าสิบ นะ คันนี้รถทะเบียนแท้นะครับ แต่ตอนนี้ตอนที่ผมได้มาเนี่ย คือขาดภาษีขาดเกิน สาม ปีนะครับ เลยต้องจดทะเบียนใหม่ ตอนนี้จดทะเบียนเป็นชื่อผมนะครับ จดทะเบียนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ทะเบียนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามรุ่นตามปีอยู่แล้วนะครับ เอ็ม เอฟ ศูนย์สอง นะครับ คันนี้ มีการ restore ให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ที่บอกว่า restore ให้ใหม่เนี่ยกล้าพูดเต็มปากเนี่ยเพราะว่า คันนี้ผมรื้อ เครื่องแยกจากเฟรมนะครับ สายไฟทั้งคันยกออก เครื่องยนต์ผ่าเพื่อทำการขัดลูกสูบป่าวาล์วอะไรพวกนี้ แล้วก็เปลี่ยนปลั๊กเกนทุกอย่าง แล้วก็ประกอบกลับไปใหม่นะครับ ชุดขับเคลื่อนเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดคลัตช์ยางใหม่หน้าหลังนะครับ สีใหม่แน่นอนแล้ว แล้วก็สีเฟรมตัวถังด้านในก็เป็นสีใหม่เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องบอกว่า restore แบบยกกระดองอะนะครับ เปลี่ยนทุกอย่างเท่าที่เปลี่ยนได้นะครับ ที่เห็นว่ามันเสียหายเราก็เปลี่ยน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกปงลูกปืนต่างๆนะครับผ้าเบรกหน้าหลังก็เปลี่ยนนะครับ แล้วคันนี้ก็เก็บสีแบบสไตล์สีเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นรุ่นนี้ หรือลองไป search ดูก็ได้นะครับ ใน Google Google Photo นะ ก็จะเจอ รุ่นนี้สีนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือพยายามทำให้มันเดิมที่สุดนะครับ ด้านในก็จะเป็นสีออกเป็นน้ำตาลอ่อนทองทองนะครับ เป็นสีด้านนะครับ สีตัวรถก็จะเป็นสีเงา แล้วก็ในยุคนั้นนะครับ ยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย ก็จะต้องเล่นสีแบบ two-tone นะ ชายล่างกับด้านบนสีรถเนี่ยจะต้องเป็นคนละสีหรืออาจจะเป็น อ่า ตัดสีกันนิดนึง คันนี้ก็เลือกการตัดสีแบบนี้ครับ อันนี้เป็นสีเงา คันนี้เป็นสีด้าน จริงๆแล้วมันเป็นสีคนละเบอร์กันนะครับ แต่มองนี้อาจจะเป็นสีเบอร์เดียวกัน ชายล่างจะเข้มกว่านะครับ สีตัวรถนั่นเองนะครับ ก็พยายามเก็บให้มันสไตล์รถยุค เก้าสิบ เนาะ นี่แป้นเบรกเดิม ผ้ายางเดิม คันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะ คือผมจอดเก็บไว้นะ ก็มอมแมมหน่อย ยางพักเท้าเดิม แต่ว่าก็คือเนี่ยเก็บใหม่หมดนะครับ ขาตั้งข้าง ขาตั้งคู่นี่พ่นเก็บ เนี่ยเฟรมพ่นสีให้ใหม่เลย อันนี้เลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เห็นสนิมนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือต้องบอกว่า เดิมอ่ะมันมันเก่าแล้วเนาะคราวนี้เลขเฟรมรถรุ่นนี้ข้อเสียคือมันอยู่ตรงนี้นะมันก็จะโดน สนงสนิมแล้วก็โดนเนี่ยน้ำยา น้ำยาลอกสีของขนส่งป้ายเขาเพื่อที่เขาจะเช็คเนาะว่ารถคันนี้จดทะเบียนมาถูกต้องไหมมีร่องรอยการตอกเลขตอกอะไรไหมอันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับคราวนี้กล่องหลังเนี่ยก็จะเป็นกล่องที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะเป็น accessory เสริมของตัว Honda นะครับกล่องตัวนี้เป็นกล่องของยี่ห้อหมวกกันน็อกชื่อดังนะครับเป็นกล่องของ นี่ครับโชเอะ ใช่ไหม อ่านไม่ค่อยออกกัน นะเป็นกล่องนะครับก็คือใส่ของได้นี่ใส่หมวกกันน็อกผมอยู่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ปิดล็อกได้แน่นหนานะครับต้องใช้กุญแจ แล้วก็ อ่า ต้องใช้กุญแจในการล็อก ภาษาอังกฤษผมก็เก่งแล้วด้วยนะ เนี่ยยกมาเกี่ยวนี่แล้วก็ล็อก นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกรถนะดอกเดียวกับรถนี่ขันทั้งคัน นะครับนี่ อันนี้เป็นโฟม สมัยนี้มันไม่มีโฟมเลยนะใส่หน่อยที่เป็นพรมเป็นผ้ายางอะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นโฟมแบบอัดขึ้นรูปนะเพื่อปิดในที่เก็บของใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบนะครับแบบได้สองใบนะแต่ถ้าเกิดเต็มใบก็ใส่ใบบนก็ได้อันนี้เป็นของแต่งนะครับ ทะเบียนตอนนี้เป็นชื่อผมแล้ว นะครับ นี่ เอ็ม เอฟ ศูนย์สอง นะครับนี่ ตรงปีนะครับสองห้าสามหกนะครับ นี่เดี๋ยวต้องไปแจ้งเปลี่ยนสีกัน แล้วก็นี่ เครื่องมือติดรถครบนะครับของเดิมแท้ original เลยนะ คิดดูว่ารถอายุประมาณสามสิบปีเนี่ยเกือบสามสิบปีเนี่ย ของเดิมแม้กระทั่งสายรัดเครื่องมือเดิมยังอยู่ครบนะครับ ไฟท้ายเนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแต่งมานะครับเป็นไฟท้ายแบบใสนะครับของเดิมมันจะเป็น แดงกับส้มเนาะอันนี้เปลี่ยนเป็นแบบใสมาแต่ไฟท้ายเนี่ยผมมีเยอะ <laughs> ไม่ได้นี่ไม่ต้องไม่ต้องไปห่วงมันนะครับนี่ เนี่ยพวกนี้ผมพ่นใหม่หมดเลยนะพ่นเก็บให้ใหม่หมดแต่นี่มันอาจจะเลอะหน่อยนะครับสีล้อก็ พ่นใหม่นะครับยางเปลี่ยนใหม่จุ๊บลมเปลี่ยนใหม่ ท่อเสียนะครับพ่นใหม่ทั้งอันนะครับ แต่ดูเลอะหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกคือนี่สติกเกอร์ หาเดิมๆมาติดครบนะครับ เครื่องยนต์ดีกว่าเครื่องยนต์ เนี่ยเครื่องยนต์เครื่องยนต์ นี่บังลมเดิม นะครับ ไฟเลี้ยวติดเป็นแบบใสนะครับจะได้เหมือนกับตัวหน้าตัวทับทิมสะท้อนแสงของแท้เดิมนะครับมีทั้งด้านหน้าเราด้านหลังเลยนะครับนี่ก็อยู่ครบ คันนี้ครบมากแล้วก็ ต้องบอกว่า อ่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ อ่ารถคันนี้ตั้งแต่ทำขึ้นมาให้ดูนะเผื่อจะได้เข้าไปดูว่าตอนได้รถมาสภาพเป็นไงนะครับตอนได้รถมารถมันก็สวยอยู่แล้วคือรถสีเดิมทั้งคันนะเป็นสีออก อ่ามืดๆหน่อยอะ แล้วก็ รื้อใหม่ทั้งคันทำเพราะฉะนั้นก็ มีประวัติมีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นพวกพลาสติกทุกอย่างเนี่ยมันจะแนบสนิทนะครับเพราะรถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุมานะครับประมาณนี้ อ่าเหยียบเบรกแล้วก็นี่ คิดดูนะ รถสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ยแต่มาตราวัด คุณดูแล้วกันว่า Honda นี่สมัยก่อนนี่ไม่ธรรมดานะล้ำโคตรนะเรือนไมล์นี้เป็นเรือนไมล์แท้นะครับนี่สังเกตโลโก้นี้นะฟิวชั่นนะ เป็นเรือนไมล์แท้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องกิโลนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งเจ็ด สองสามหนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบเอ็ดกิโล นะครับอันนี้เป็นช่องสำหรับ เวลา reset oil นะ มันจะเป็นสีแดงเราก็เอากุญแจกดลงไปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีเขียว ไว้เวลา reset แต่นี้รุ่นใหม่มันเป็นดิจิตอลนะมันกดเป็นดิจิตอลแล้วแต่สมัยก่อนหนูว่า นี่ก็โคตรล้ำแล้วเนี่ยมาตราวัดแบบเนี้ยแล้วก็ทุกอย่างขึ้นเต็มหมดนะครับเต็มช่องทุกอันนะครับไฟแสดงผลทุกอย่างไม่มีหายไปขีดหนึ่งก็ไม่มีนะอันนี้เป็นเรื่องของความร้อนอันนี้เป็นเรื่องของน้ำมันแล้วก็มีเวลาแล้วก็ระยะทางนะครับประมาณนี้นะสตาร์ทเลยแล้วกัน นี่ทีเดียวติดครับบอกเลยว่าเครื่องโคตรดีคันนี้ ไฟเลี้ยวเนี่ย เวลาเลี้ยวปุ๊บเนี่ยแล้วเวลาคืนตรงเนี่ยไฟเลี้ยวจะคืนเองอัตโนมัติเลยนะคือจะตัดไปไม่ต้องมานั่งคอยเลื่อนนะอ่า แต่เดิมนะครับต้องการให้มันเดิมอยู่แล้วตัวนี้สวิตช์ไฟเนี่ยจะปิดเปิดได้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นแบบสเปคของยุโรปแล้วนะครับคือญี่ปุ่นเนี่ยตรงนี้จะไม่มีนะครับก็คือสตาร์ทปุ๊บไฟติดเปิดกุญแจปุ๊บไฟหน้าติดเลยติดทั้งคันแต่คันนี้เนี่ยเปลี่ยนชุดสวิตช์เนี่ยเป็นของยุโรปของเคมิกแล้วนะครับก็จะมีไฟหรี่นะครับเปิดไฟหรี่ตัวนี้ก็จะติดมาแต่ไฟหน้ายังไม่ติดนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยไฟหน้าถึงจะติดขึ้นมานะครับก็คือมีไฟหรี่มีอะไรนี่ เครื่องยนต์เดินดีนะครับเครื่องเย็นหน่อย เครื่องยนต์เดินได้ดีอันนี้เป็นเบรกมือนะครับเหยียบเบรกลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาก็สามารถที่จะล็อกเบรกหลังได้นะต้องเหยียบไปให้จมอ่าช่องช่องนี้เป็นช่องของ cooler นะครับคือหม้อพักน้ำนั่นเองนะครับอันนี้เป็นช่องน้ำมันนะครับ ใช้กุญแจดอกเดียวกันหมดเลยนะเกจด้านหน้าเนี่ยใส่ของได้น้อยมากเป็นช่องที่อยู่ของฟิวส์นะครับคือเก็บของเนี่ยถุงมือได้อยู่นะ ถุงมือได้ซ้ายขวาแค่นั้นแหละอย่างอื่นไม่น่าจะได้ อันนี้กุญแจสำรองมีอีกชุดหนึ่งไว้ในเกจนี้แหละ อ่าประมาณนี้นะ เออปิดลงไป คือคันนี้ต้องบอกว่าเป็นพลาสติกเดิมนะพลาสติกแท้นะเพราะว่าที่บอกแบบนี้ครับคือสมัยก่อนเนี่ยมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ทางเมืองจีนเองเนี่ยผลิตรถขึ้นมารุ่นหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็เมืองไทยมีการนำเข้ามาขาย body เนี่ย คือ body เดียวกันเลย body เดียวกับคันนี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบไม่มีหม้อน้ำเขาใช้ชื่อว่าแพลทินัม หลายคนอาจจะอ๋อหลายคนอาจจะไม่รู้เลยว่ามันเคยมาขายในบ้านเราด้วยเหรอใช่ครับมันเคยมีแต่ว่ามันเป็นรถจีนนะเพราะฉะนั้นพวกเปลือก เนี่ย เสียงจะทึบนะครับ คือพลาสติกจีนเนี่ยมันจะเสียงไม่ทึบแบบนี้ มันจะแก๊งมันจะก๊อกก๊อกก๊อกหน่อยอ่ะ มันจะก้องก้องหน่อยอ่ะนะครับ คันนี้เนี่ยเปลือกชุดสีเนี่ยแท้ Japan ทั้งคันนะครับเพราะรถรุ่นนี้เนี่ยผลิตและประกอบที่ญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ไม่มีผลิตที่ไหนนะ ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ อาจจะอาจจะมีที่อเมริกาผมไม่แน่ใจในยุคนั้นนะ แต่คิดว่าทาง น่าจะผลิตที่ญี่ปุ่นแล้วก็ส่งออกไปขายอเมริกา แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีโรงงานที่ผลิตที่อเมริกาไหม แต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เปลือกจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นรถแท้นะครับ ทะเบียนแท้รถแท้อยู่แล้ว ชิวด้านหน้าก็ อุตส่าห์นะครับ ไปหาของเดิม นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นนะ ตรงนี้นะ นี่ซูมให้ดูเลย เอ็ม เอฟ ศูนย์ สอง เมื่อกี้เห็นใช่ไหม คือรถรุ่นนี้ body นี้ มันก็คือรหัส Honda เอ็ม เอฟ ศูนย์ สอง นะครับ เข้าไป search ใน Google เนี่ยขึ้นรูปรูปรูปรถรุ่นนี้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นชิวแท้ แล้วชิวแท้ที่สภาพใสๆเงี้ยมันหาได้ยากแล้วนะครับนี่ชิวแท้เลยนะ ใสๆแบบนี้หาได้ยากแล้ว คือ สามสิบ กว่าปีก่อนอ่ะ กระจกมองข้างนะครับ กระจกเดิมนะครับ โอ้ เสียงดังมากเลย คันนี้ที่มีไม่เดิมอ่ะ ก็คือปลอกมือนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิด ปลอกเดิมก็เป็นปลอกปลอกยางทั่วไปเนาะ แต่คันนี้ก็ใส่เป็นปลอกอย่างนี้ ถ้าใครไม่ชอบก็เปลี่ยนได้ ข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ข้างหลังเป็นดรัมเบรก เบรก เบรกอยู่ที่เบรกเท้านะครับ ขอโทษนะครับ เบรกอยู่ที่เบรกเท้า คล้ายๆเวสป้านั่นเอง รถสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้นะ อ่า ใต้เบาะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า ไหนๆก็เปิดทั้งคันละ คลิป คลิป คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย อ่ะ เปิดเบาะออกมาครับ จะได้ให้ดูเนาะว่า คันนี้เนี่ย เก็บมาดีขนาดไหน เฟรมเนี่ยพ่นสีใหม่ เห็นไหมครับ พ่นสีใหม่หมดเลย เฟรมนะครับ เครื่องยนต์นะครับ นอกจากจะ อ่า ผ่าเครื่องเปลี่ยนตะเกียงเปลี่ยนทุกอย่างแล้วเนี่ย ก็ยังพ่นสีเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างกรองอากาศเดิมอยู่ครบนะครับ โช้คอัพก็ยังพ่นสีเลยนะ โช้คเดิมนะ พ่นสีสปริงให้มันใหม่ขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าเนี่ยเก็บรถแบบนี้น่าเก็บครับ เพราะว่าต้องบอกแบบนี้ครับ เขาเรียกว่า ยังไงดีอ่ะ เขาเรียกว่า อ่า มีอนาคต <laughs> จะบอกว่า ขออนุญาตหน่อยนะ อ่ะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวหมุนเบาะนะ เวลาหมุนเบาะล็อก ล็อก แต่จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ เมืองนอกไม่มีนะ เป็นขันน็อตสี่แฉก อันนี้ทำเป็นตัวหมุนให้จะได้ง่าย อันนี้ช่องเติมน้ำมันนะครับ กุญแจดอกเดียวนะครับ คันนี้เนี่ยผมพ่นสีแม้กระทั่งถังน้ำมันนะ ถังน้ำมันด้านล่างนี่ก็พ่นสีนะ ให้ก้มไปดูมาเลย เก็บให้เนียนๆนะ ทั้งคัน อืม ประมาณนี้นะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่อยากให้ เพื่อนๆได้ดูว่าเก็บรถเนี่ย ขายก็เสียดายนะขายก็เสียดายบอกให้หม้อน้ำจะอยู่ในช่องนี้นะครับอยู่ด้านในนะครับมองเข้าไปก็จะอาจจะ เห็นหม้อน้ำอยู่ด้านในนะครับซุ้มล้ออะไรอยู่ครบนะครับคันนี้ โช้คหน้านี่เป็นแบบขาไก่นะ เป็นแบบสมัยก่อนเลยที่เป็นตะเกียบอ่ะเป็นขาไก่ นะครับคันนี้ผมขอส่งต่อนะสำหรับคนที่เห็นคุณค่ามันนะ ผมบอกให้เลยว่าณปัจจุบันเนี่ยบางทีมีเงินเนี่ยก็จะไปหาซื้อรถพวกนี้หายากนะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่จะเจอเนี่ยก็คือสภาพรถเนี่ยค่อนข้างที่จะโทรม ทะเบียนไม่มีมั่งสภาพโทรมมั่ง กว่าจะมาทำหมดขนาดนี้เนี่ยหมดเยอะนะครับ ไฟหน้านี่เป็นกระจกนะ อันนี้เป็นกระจกนะไม่ได้พลาสติกนะแล้วก็เป็นเป็นแท้นะครับเป็นของสแตนเล่นะ นี่ แท้คือ ขายก็เสียดายแต่ว่า ก็ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะขออนุญาตส่งต่อให้สำหรับคนที่รู้คุณค่าของมันแล้วกันนะครับคันนี้ผมขายนะครับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าใครบอกว่าทำไมมันแพงจังเลื่อนผ่านได้เลยนะครับไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ดูดูคันอื่นต่อได้เลยนะครับคันนี้ทำไปเยอะจริงๆนะครับแล้วก็สภาพนี้ผมบอกให้เลยนะว่าหายากผมเคยทำรถรุ่นนี้อ่ะสีนี้เหมือนกันนะไปคันหนึ่ง แต่คันนั้นนะผมขายให้ อ่า คุณหมอพี่หมอที่ราชบุรีไปแล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับคันนั้นก็ทำแบบนี้แหละ หรือทำใหม่ทั้งคันเหมือนกันนะครับก็ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับนี่ โลโก้แท้นะครับหายากนะครับแล้วก็ ทางร้านรับฝากขายแลกเปลี่ยนนะครับ จำนำรถนะครับมีที่จอดนะครับ ดอกเบี้ยไม่แพงนะครับแต่รถเนี่ยจะต้องเป็นชื่อคุณนะ ไม่ใช่รถติดไฟแนนซ์รถติดไฟแนนซ์เราไม่รับจำนะครับรับจำแต่เฉพาะรถมีเล่มเนาะถ้าใครสนใจการเงินติดขัดเอามาจอดได้ที่จอดเรามีอยู่ที่ร่ม ดูแลให้อย่างดีคอยชาร์จแบตให้อย่างดีคอยสตาร์ทให้ทุกอาทิตย์นะครับก็โอเคขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีรักษาสุขภาพนะครับหน้าเข้าหน้าฝนแล้วสวัสดีครับ